สวัสดีจ้า วันนี้ยายเงิน มาเก็บผัก เก็บมะละ เก็บมะละขี้นกไป ผัด ใส่ กับผัดกะเพราหมู ขมๆนิดๆหน่อยๆอร่อยดีมะละ เก็บกะเพรา กับมะละ ไปไหนน้องม่อนก็ไปด้วย มีถั่วฝักยาว ลูกเล็กๆอร่อยนะมะละขี้นก ใส่ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราใส่ผักไปด้วยอร่อย เสียงสะเปากิ๊ดกิ๊ดอยู่ตรงไหนม่อน พี่เปามาเหรอพี่เปา เดี๋ยวยายเก็บกะเพราก่อน นั่น พี่เปามาแล้ว แดดเย็นๆพากันออกเที่ยว พากันออกเที่ยว เปา เปาหายายเร็ว เปา เปาหายาย แน่ เปากินมะละไหม หืม ม่อนล่ะ แดดเย็นๆ เปาเห็นม่อนนะอยากจิกม่อนนะน่ะ เปาอะ ซาลาเปาหวงเจ้าของ เห็นม่อนแล้วอยากโชว์ไปจิกแล้วสู้เขาได้ไหมฮะ สู้ม่อนได้ไหม ไปแล้วนะหนู เอา ดูน้องด้วย หืม เดี๋ยวเพื่อนนกเยอะแยะเลย หนีไปตามเพื่อนนก หืม บินตาม บินไปตามเพื่อนนก เพื่อนนกเต็มเลยนู่น ม่อนล่ะ ฮะ ไปไหน ม่อน ไปบ้านประจาละมัง ไปแล้ว ม่อน ไม่ว่าไปหน้าถนนแล้วมั้ง หืม กินได้แล้วเหรอ?